อัปเดตความรู้สึกของคนเก่านะคะ หลังจากเรากับเขาไม่ได้ติดต่อพูดคุยกันแล้ว เขาเป็นอย่างไรบ้าง ยังคิดถึงเราบ้างไหม และเขามีอะไรที่อยากจะสื่อสารมาที่เรา เป็นการทำนายโดยรวมนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ เลือกรับพลังงานดีๆนะคะ อะไรที่ไม่ดีก็อย่าไปอินอย่าไปซีเรียส ดูดวงเพื่อเป็นแนวทาง และเป็นกำลังใจให้กันนะ เดี๋ยวเรามาฟังไปพร้อมๆกันนะคะ เป็นการอัปเดตความรู้สึกของเขานะเวลานี้ เขายังคิดถึงเราบ้างไหม คนคนนี้เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ เป็นคนที่มั่นใจในตัวเอง แต่เวลาที่เขาได้อยู่กับตัวเองอะเขาก็มีเรื่องที่ต้องคิด มีเรื่องที่กังวลเหมือนกันนะ เรื่องหลักๆของเขาในตอนนี้ที่ทำให้เขาต้องคิดมากแล้วก็เครียดและกังวลน่ะ จะเป็นในเรื่องเกี่ยวกับภารกิจหน้าที่การงานนะคะ ช่วงนี้ดูเหมือนเขาจะงานยุ่งนะ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เขาต้องลงมือทำและเขาต้องจัดการต้องสะสาง หรือบางกรณีก็จะมีปัญหาในเรื่องของการเงินนะคะ เหมือนเขาจดจ่ออยู่กับเรื่องของการเงินแล้วก็ความมั่นคงนะ แล้วก็บางกรณีถ้าเป็นในวัยเรียนหรือวัยทำงานก็จะมีในเรื่องของการศึกษาการหาความรู้ เรียกได้ว่าตอนนี้ชีวิตของเขาอะหลังจากที่เลิกลากับคุณไปอะค่อนข้างที่จะยุ่ง ค่อนข้างที่จะวุ่นวายนะ ทีนี้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อะจากหน้าไพ่ตรงนี้ พลังงานของเขาไพ่จะไม่ได้สื่อไม่ได้พูดถึงในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่นะคะ มันเหมือนกับว่าหลังจากที่เขาจบกับเราไปอะเขาย้ายโฟกัสของเขาไปที่เรื่องกิจกรรม เรื่องการงาน เรื่องการเรียน เรื่องการหาเงิน และพอว่างเว้นจากภารกิจหน้าที่การงานของเขา เขาก็เลือกที่จะเก็บตัวอยู่กับตัวเองนะคะ เขายังไม่พร้อมจริงๆที่จะเปิดใจให้ใครเข้ามานะคะ เขายังรู้สึกเครียด รู้สึกกังวล ยังไม่มีความรู้สึกมั่นใจพอที่จะไปสานสัมพันธ์กับใคร ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าตัวเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะโลกส่วนตัวสูงด้วย เขาชอบอยู่กับตัวเองนะคะ แล้วก็เขาเป็นคนที่เหมือนมีความสุขได้ด้วยตัวเอง ไม่ว่าเขาจะมีคู่หรือไม่มีคู่ก็ตาม ดังนั้นในตอนนี้โฟกัสทั้งหมดของเขาจะไม่ค่อยเน้นเรื่องความรักสักเท่าไหร่นะคะ ทีนี้ในเรื่องของความคิดถึงที่เราเจาะจงไปเลยว่าเขายังคิดถึงเราไหม เขายังคิดถึงค่ะ เป็นเวลาที่เขาได้อยู่กับตัวเองนะ แต่ถ้าเป็นช่วงที่เขาออกไปทำงานนะ ถ้าเป็นวัยเรียนก็คือการออกไปเรียน ช่วงที่เขายุ่งๆ ช่วงที่เขามีกิจกรรมที่ต้องโฟกัส เขาก็อาจจะไม่ได้เอาเวลาตรงนั้นมาคิดถึงเราสักเท่าไหร่ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เขากลับไปอยู่กับตัวเองนะคะ เป็นช่วงที่เขาอยู่กับความสงบ ความนิ่งเงียบ ความสันโดษ ความสงบ มันทำให้เขาอะเริ่มที่จะนึกถึง เรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับคุณ โดยหลักๆแล้วอะสิ่งที่เขานึกถึงเกี่ยวกับคุณ จะเป็นพลังงานในเรื่องของความขัดแย้ง นะคะ เป็นในเรื่องของคนที่ทะเลาะกันมีปัญหากัน หรือถ้าไม่ได้ทะเลาะกันก็จะเป็นในเรื่องทัศนคติความคิดเห็นที่แตกต่างกันนะ บางคู่จะมีในเรื่องของอายุต่างด้วย นะคะ บางทีความขัดแย้งหรือทัศนคติมันเกิดจากความแตกต่างทางความคิดทางอายุ เชื้อชาติศาสนาวัฒนธรรมก็ได้นะคะ ทีนี้คนคนนี้เขาก็เป็นคนที่แปลก เวลาที่มีคุณอยู่ เวลาอยู่ใกล้อะ อาจจะไม่ค่อยได้เห็นคุณค่าคุณสักเท่าไหร่ แต่พอได้ห่างออกไปอะ เหมือนได้ไปอยู่กับตัวเอง นะคะ แล้วก็ความห่างอะ มันทำให้เขาอะคิดอะไรได้ดีขึ้น มันทำให้เขามองเห็นอะไรได้มากขึ้น ตอนนี้เขาเริ่มที่จะกลับมาเห็นคุณค่าของคุณ เขาเริ่มที่จะกลับมานึกถึงคุณ แล้วก็ในใจของเขา ในความคิดของเขาตอนนี้เริ่มที่จะอยากกลับมาติดต่อพูดคุยกับคุณนะคะ ลองมาดูซิ เขาจะมีการติดต่อกลับมาไหม สิ่งที่เห็นจากตรงนี้เชื่อว่าเขาอะ ยังไม่ได้ตัดคุณออกจากความรู้สึก เพียงแต่ในช่วงนี้สถานการณ์ที่มันมีปัญหา ก็ต้องพักไปก่อน แล้วก็ย้ายโฟกัสน่ะไปทำสิ่งอื่นนะคะ ดูเหมือนว่าในช่วงนี้เขาจะยังไม่ทำอะไร ถึงแม้ว่าไพ่จะสื่อว่ายังไม่ได้ตัดคุณ ยังไม่ได้ตัดจบ ยังไม่ได้ตัดขาด ยังลืมคุณไม่ได้ แต่ในช่วงนี้เขารู้สึกว่าเขาเหนื่อยล้าเกินไป นะคะ เขายังไม่พร้อมจริงๆที่จะกลับมา สาเหตุของการเหนื่อยล้าของเขาอะมันอาจจะเกิดขึ้นได้ว่า 1อะ ตัวเขาแบบช่วงนี้งานยุ่งงานหนักมีหลายสิ่งที่ต้องทำ นะคะ กับ2ช่วงนี้มันเหมือนกับว่าตัวเขาอะอาจจะมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพความเครียด นะคะ หรือในบางกรณีนะคะที่เขายังกลับมาไม่ได้ เขาอาจจะ มีอะไรที่ไม่ได้บอกคุณทั้งหมด อย่างเช่นเขาอาจจะมีใครอยู่ก็ได้ นะคะ ดูเหมือนว่ามันจะเป็นอาการที่เขาขยับไม่ได้ แต่ทีนี้ด้วยความที่ในมุมของเขาอะ เขาก็รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่พิเศษ คุณเป็นคนที่น่าสนใจมาก เป็นคนที่เขารู้สึกว่าเขาเสียดายจริงๆ ไม่ได้อยากที่จะปล่อยให้คุณน่ะหลุดมือไป ถึงแม้ว่าจะยังไม่มีการ take action จากเขาอะ แต่เขาชอบเข้ามาส่อง มาแอบติดตามดูคุณ การแอบส่องแอบติดตามของเขาอ่ะมันเป็นการสืบ อยากรู้ว่าช่วงนี้คุณเป็นอย่างไรบ้าง คุณ move on ไปหรือยัง มีคนใหม่ๆเข้ามาหรือยัง ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วล่ะ เขารู้ดีว่าคุณน่ะก็มีดีในตัวเอง มีเสน่ห์ มันเป็นธรรมดาอยู่แล้วที่จะต้องมีคนเข้ามา ซึ่งตรงนี้เขาก็ได้แต่แอบคิดแล้วก็สงสัย อยากรู้ แต่ก็ไม่กล้าที่จะทักหรือไม่กล้าที่จะถามนะ เพราะอะไรเขาถึงยังไม่ติดต่อ ขอขยายข้อเมื่อกี้ให้ที่ยังไม่ติดต่อ The Lover ขอ 3 ใบนะคะ The Sun แล้วก็ Emperor ที่เขายังติดต่อมาไม่ได้ มันก็น่าจะเป็นปัญหาที่คุณรู้อยู่แล้ว ตัวเขาอาจจะมีใครอยู่นะคะ ถ้าไม่ได้มีใครก็คือตัวเขาอ่ะก็อาจจะเหมือนยังไม่พร้อมที่จะจริงจัง ยังไม่พร้อมที่จะชัดเจนนะคะ เพราะไพ่ The Lover เนี่ยอาจจะหมายถึงเขามีใครอยู่ก็ได้ แต่ไพ่ The Sun น่ะมันเป็นในเรื่องของการโคจรการเดินทางที่ยังไม่หยุดนะคะ และไพ่ราชาถ้วยเป็นพลังงานของคนที่ยังไม่มั่นคง อ่อนไหว อ่อนโยน เพราะฉะนั้นสิ่งที่หมอมองเห็นนะคะ หมอมองว่าที่เขายังไม่ติดต่อกลับมา เขาก็อาจจะมีใครอยู่ก็ได้ หรือถ้าไม่ได้มีใครก็คือเขายังไม่สามารถที่จะให้ความชัดเจนกับใครได้ ยังอยากที่จะเดินทางในเส้นทางความรักไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นถ้าเขาจะกลับมาหาคุณ แน่นอนอยู่แล้วว่าเขาต้องให้ความมั่นคงความชัดเจนกับคุณ แต่เขาอาจจะยังไม่พร้อม เขาก็เลยเลือกที่จะอยู่นิ่งๆ ทั้งที่ใจจริงอ่ะเขาคิดถึงนะ อยากจะติดต่อ อยากจะกลับมาพูดคุยกับคุณนะคะ แล้วเขาจะปล่อยให้ความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเขาตัดจบกันไปแบบนี้เลยใช่หรือไม่อ่ะขอ3ใบนะคะ8ดาบบางคู่มีการบล็อกนะ ถ้าไม่ได้บล็อกก็มีการปิดกั้นการติดต่อพูดคุยกันนะคะ ยังไม่ได้คิดจะตัด แต่ยังไม่รู้ว่าจะแก้ปัญหายังไง ยังมองไม่เห็นทางออก แต่สิ่งที่มองเห็นนะคะ คือสถานการณ์ด้วยความที่มันมีอะไรที่ทำให้เขาขยับตัวไม่ได้ เขาอาจจะมีใคร แต่ถ้าไม่ได้มีใครก็มันเหมือนกับว่าเขายังแก้ปัญหาของเขาไม่ได้ หรือถ้ากลับมาแล้วเขาก็ยังมองไม่ออกว่ามันจะไปต่อกันได้ยังไง มันอาจจะมีปัญหาหลายอย่างที่ทำให้เขารู้สึกว่ามันไปต่อกันยาก แต่ด้วยความที่คุณยังเป็นคนที่เขารู้สึกว่าเป็นคนที่น่าสนใจนะคะ แล้วเขาก็ยังเห็นคุณค่า ยังเห็นโอกาสในการกลับมาเริ่มต้น ดังนั้นถ้าถามว่าเขาจะตัดขาดคุณไปเลยไหม คุณเป็นคนที่เขารู้สึกว่าน่าเสียดายมาก เขายังไม่คิดจะตัดขาดกับคุณ แต่เขาอะยังมองหาทางออกของการกลับมาแก้ปัญหาหรือไปต่อกับเราครั้งนี้ยังไม่ได้ แต่ท้ายที่สุดแล้วคุณเห็นไหมคะว่ามันยังมีไฟ จุดติด นั่นหมายถึงว่าทั้งคุณและเขาอะยังมีโอกาสที่ถ่านไฟเก่าจะกลับมาจุดติด ยังมีโอกาสที่จะได้กลับมาพูดคุยกัน เพราะว่าจริงๆพูดตรงๆเลยนะคะไพ่ราชินีไม้กับไพ่หนึ่งเหรียญน่ะเขาอาจจะมองว่าคุณยังมีประโยชน์อะไรที่เขาสนใจในตัวคุณอยู่ อย่างเช่นคุณอาจจะเป็นคนทำงานเก่งขยันหาเงินเก่ง หน้าที่การงานดี หน้าที่การงานมั่นคงนะคะ หรือถ้าคบแล้วอ่ะเขารู้สึกว่าจะนำพาชีวิตทั้งเขาและคุณอ่ะไปในทิศทางที่ดี โดยรวมไพ่จะสื่อว่าเขาน่าจะยังไม่ได้คิดจะตัดขาดกับคุณแบบ 100% แต่ยังหาจังหวะโอกาสในการที่จะติดต่อกลับมาอยู่ เท่านั้นเอง ซึ่งถ้าวันหนึ่งเขามองหาแล้วอ่ะ เชื่อว่าเขาจะต้องมีการติดต่อกลับมาอย่างแน่นอนเนี่ยไพ่ของการติดต่อสื่อสารหาวิธีอยู่นะคะ The Magician เป็นคนที่ฉลาดเขาจะต้องหาวิธีเข้ามาอย่างเนียนๆ ไม่ให้เขาเสียฟอร์ม ไม่ให้เขาเสียหน้านะคะ ใครที่ชอบคำทำนายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ